ไม่เอาใหม่นี่ ไปไหนแล้ว ขลุ่ยมีเดชนะครับ ครับนี่ก็เป็นขลุ่ยส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมสะสมมามีไม่มากครับมีประมาณเจ็ดเหลาส่วน <coughs> ส่วนทางนี้ก็จะเป็นขลุ่ยแต่เป็นขลุ่ยไม้ไผ่นะครับก็เป็น ขลุ่ยที่ราคาถูกๆทั่วไปครับแต่ ส่วนเอาเรานี้ก่อนนะครับเรานี้ก็จะเป็นขลุ่ยของช่างมีเดชนะครับเป็นขลุ่ยสองท่อนปรับเสียงได้จูนเสียงได้นะครับ เห็นช่างบอกว่าทำมาจากไม้พยางงิ้วดำนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เรื่องเสียงสูงเสียงสูงเป่าได้ถึงสาม octave นะครับ octave octave ที่สามถึงลาสูงสุดนะครับเสียงอื่นยังไม่ได้ลองเป่าเดี๋ยวผมลองเป่า ครับก็เป่าได้จริงๆครับ งานของช่างมีเดชผมมีเก็บสะสมอยู่สามเหลานะครับก็คือเหลานี้เหลาที่หนึ่งแล้วก็ สองเหลานี้ครับเป็นเหลาที่ผู้สีเขียวกับผู้สีเหลืองนะครับ เหลาหนึ่งเป็นคีย์ C ไม้ชิงชันนะครับ เราหนึ่งเอ้ยเรานี้เป็น B flat นะครับ เรานี้เป็นคีย์ C เป็นไม้ชิงชันทั้งคู่นะครับ เสียงสูงเป่าได้สุดๆเลยครับเป็น สไตล์อาจารย์ธนิตนะครับอีกเหลาหนึ่งเป็นขลุ่ยอิ่มบุผานะครับ เป็นพลาสติกสีดำนิ้วดำเทียมที่เคยรีวิวลงไปนะครับ ส่วนเรานี้ก็เป็นอีกเราหนึ่งครับอิ่มบุผาซีแต่เหล่านี้คุณลุงอุทิศให้มานะครับ ไม่ได้ซื้อเนื่องจาก <coughs> ลุงอุทิศทำให้ฟรีๆเลยครับเรานี้ อีกเราหนึ่งเป็น เรานี้เป็นพยุงของช่างสุนัยนะครับพยุง เป็นเพียงออีกเราหนึ่งเป็นของอาจารย์ธนิตนะครับ แต่เรานี้ผ่านการแก้ดากขลุ่ยเรียบร้อยแล้วครับเป็น ให้เป็นไม้นะครับและปากนกแก้วก็ถูกการแต่งเสียงโดยช่างมีเดชเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็มีประมาณนี้นะครับ